ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อ
น้องเมญ่า
น้องเมญ่า
อายุ
อายุ
3 ปี
3 ปี
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียน
อาเวมารีอาอำนาจเจริญ
มารีอาอำนาจเจริญ
วันนี้
วันนี้
จะมานับเลขค่ะ
มานับเลขค่ะ
เชิญชมได้เลยค่ะ
เชิญชมได้เลยค่ะ
นี่หันหน้ามาค่ะทีนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้ง 8 9 และ 10 มีทั้ง 8 9 และ 10 จำให้ดี นับอีกที เอาหันหน้ามาหาคุณครูค่ะทีนี้ นับนะคะ นับตามคุณแม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องเมย์ร้องค่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ดูกูกล้อง
หนึ่ง สอง สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้ง 8 9 และ 10 มีทั้ง 8 9 และ 10 จำให้ดี นับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้ง 8 9 และ 10 มีทั้ง 8 9 และ 10 จำให้ดี จำให้ดี บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ